ายเป็นนวัตกรรม กลายเป็นสิ่งที่สามารถที่จะพัฒนาประเทศ หรือกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่อาจจะเปลี่ยนโลกเลยก็ได้นะครับผม speaker ท่านถัดไปครับเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าสนใจมากนะครับอายุไม่เท่าไหร่เองครับผมคือ เริ่มทำบริษัทของตัวเองเนี่ยตั้งแต่พอจบการศึกษาที่คณะวิศวะจุฬาปุ๊บเนี่ยก็ออกมาทำของตัวเองเลยก่อตั้งขึ้นมานะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเรามี maker เรามีนักประดิษฐ์ถูกไหมครับ บริษัทของเขาเนี่ยเป็นการที่ทำให้เอาสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นเนี่ยมาเชื่อมต่อแล้วให้พวกเราเนี่ยที่สามารถใช้งานได้จริง นะครับมาดูกันว่าแล้วบริษัทของเขาเนี่ยเพิ่งได้รับผ่าน ก่อตั้งผ่าน crowdsourcing มาอีกด้วยนะครับมาดู speaker ท่านถัดไปเลยนะครับกับคุณณัฐ วินิจธรรมกุลนะครับผมผู้ร่วมก่อตั้ง DRIVEBOT นะครับเป็น Hardware Tech Startup ขอเสียงปรบมือให้กับคุณณัฐด้วยครับผม
ครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านก็ผมนัทนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ Drivebot นะครับผมว่า Drivebot เนี่ยคืออะไรเราเริ่มกันมายังไงแล้ว อย่างที่เมื่อกี้ดรพูดถึง crowdfunding เนาะบริษัทผมเป็นบริษัทที่ผ่าน crowdfunding มาจะมาเล่าเรื่อง crowdfunding ให้ฟังด้วยครับ โอเคผมเชื่อแล้วมัน delay จริง กดจึ๊บ ครับ ครับผมก็ แนะนำตัวอีกทีนะครับผมชื่อณัฐ วินิจธรรมกุลครับเป็น co-founder แล้วก็เป็น Automotive Specialist ของบริษัท Drivebot นะครับ ทีนี้ เราฟังในแง่ของ Maker กันมาเยอะแล้วถามว่าในห้องนี้ครับผมเชื่อว่ามีคนที่อยากจะทำอะไรขึ้นมาอยู่แล้วอยากมีไอเดียขึ้นมา แต่คำถามคือ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มทำอะไรเนี่ยครับ เราควรจะต้องเริ่มจากจุดไหน อะไรเป็นสิ่งที่จะทำให้เราอยากเริ่มทำอะไรขึ้นมาครับ พอจุดที่เรา เริ่มคิดว่าจะทำอะไรขึ้นแล้วเนี่ยครับอะไรที่เป็นตัวยั้งเราเอาไว้ กลัวจะไม่สำเร็จหรือเปล่าหรือว่ากลัวว่าแบบเอ๊ะทำมาแล้วมันจะขายได้ไหม สิ่งพวกนี้ครับสุดท้ายแล้วมันจะมีคำตอบหนึ่งที่ จะตอบได้ทุกคำถามที่เรากลัวที่เราไม่กล้า ทุกคนพูดครับว่าถ้าเกิดเรามีอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย ถึงจุดที่เริ่มมีไอเดีย ต้องการจะเริ่มทำอะไรเนี่ยครับ จึ๊บ ครับผมมันจะมีจุดที่บอกว่านี่แหละ คือสิ่งที่เราอยากทำนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็ควรทุกคนก็บอกใช่ไหมครับว่า เมื่อรู้แล้วเนี่ยต้องเริ่มทำเลย ทำไมต้องเริ่มทำเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยได้ยินอย่างเดียวว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มทำเราต้องเริ่มทำผมเคยมีประสบการณ์จากการเรียนวิชาวิชาหนึ่งครับในระดับชั้นปริญญาตรี เป็นวิชาเกี่ยวกับการดีไซน์รถ อาจารย์เขาก็ให้โจทย์มาเลยว่าพวกคุณไปดีไซน์รถมานะว่าเนี่ยรถในอนาคตหลังจากนี้สัก 10-20 ปีเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง ช่วงนั้นผมนึกถึงรถคันหนึ่งครับที่ คือผมเป็นคนที่ใช้รถคันใหญ่ ผมขับจี๊ปรถมันก็แบบคันใหญ่อยู่แล้วหาที่จอดยาก ตอนนั้นผมก็เลยนึกขึ้นมาว่าเออนะมันคงจะดีถ้าเกิด รถคันนั้นเนี่ย มันก็ตอนวิ่งก็ขนาดรถเท่าคันปกติไป ทีนี้พอถึงจุดที่มันจะจอด มันก็คงแบบพับตัวเองให้มันเล็กลงเพื่อที่จะได้จอดง่ายๆ ถ้ามันเป็นไปได้ก็คงจะดี นั่นคือความคิดของผมเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้ว จุดนั้นก็แค่คิดเฉยๆครับ ก็วาดรูปส่งอาจารย์ให้ดู ว่าเนี่ยนะผมเนี่ยจะทำให้รถมันสไลด์จากยืดจากฐานล้อประมาณนี้ลดให้มันเหลือแค่นี้ เพื่อที่มันจะได้จอดง่ายขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือส่งอาจารย์ปุ๊บอาจารย์บอกว่า อ้าวมันมีคนทำไปแล้วนี่ ผมก็แบบอ้าวเหรอ คือผมไม่เคยรู้เลยว่าในตลาดเนี่ยมันมีคนทำแบบนี้ไปแล้ว นั่นแหละครับทำไมเราถึงต้องรีบทำสิ่งที่เราคิดได้หมายความว่าคนอื่นก็ต้องคิดได้เหมือนกัน สิ่งที่เราคิดได้แม้ว่ามันจะใหม่แค่ไหนมันไม่ใช่ว่าทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะเป็นเพียงแค่เราคนเดียวที่นึกออก คนนึกออกมีเยอะครับ แต่คนที่จะทำออกมาให้มันเห็นได้จริงเนี่ย นี่แหละที่น้อย และที่น้อยที่สุดคือคนที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จครับ จุดนี้นะครับ ผมก็จะเลยมาเริ่มเล่าให้ฟังแล้วว่า Drivebot เนี่ยเราเริ่มบริษัทขึ้นมายังไง อะไรที่ทำให้เป็นแรงผลักดันที่สร้างเราขึ้นที่สร้างทีมขึ้นมาที่สร้าง Product ชิ้นนี้ขึ้นมา และเดี๋ยวพอก่อนจบของวันนี้เนี่ยผมจะสรุปอีกทีว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดในการทำสตาร์ทอัพหรือการทำอะไรสักอย่างขึ้นมาให้มันสำเร็จเนี่ยมันคืออะไร มาเริ่มจากจุดของ Drivebot เลยครับ จุดเริ่มต้นของ Drivebot ครับมันเป็นช่วงที่ผม เพิ่งเตรียมที่จะจบปริญญาตรี วันนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆหลายคนเริ่มจะไปเรียนต่อกันเมืองที่เมืองนอก ก็จะไปส่งกันที่สนามบินใช่ไหมครับ ถ้าเกิดแบบ เพื่อนใครจะไปเรียนต่อแบบไปหายเป็นปี 2 ปี เราก็จะไปส่งเขาที่สนามบิน ผมก็ขับรถไปครับ ขับรถของที่บ้านนี่แหละ เป็นรถจี๊ปปี 96ตอนนั้นก็อายุประมาณ 20 ปีแล้ว ถ้าเทียบกับคนก็คือแก่มาก ที่บ้านผมเป็นอู่ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถเนี่ยจะผ่านการตรวจเช็คจากช่างตลอดเวลาอยู่แล้ว ตัวผมเองก็โตมากับอู่เนาะก็เคยไปอยู่กับช่างมา พอรู้ปัญหาเกี่ยวกับรถอยู่ แต่แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับผม นี่คือสิ่งที่ผมคิดไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ขณะที่ผมขับรถอยู่บนเส้นมอเตอร์เวย์ด้วยความเร็วประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เลนขวาสุดด้วย วันนั้นครับผมกำลังจะเร่งแซงรถคันข้างหน้า รถคันข้างหน้าเนี่ยเขา เรียกได้ว่าเขาวิ่งขวางทางหน่อยละกัน เราคงจะนึกออกนะครับภาพที่แบบเรากำลังวิ่งกลับบ้านแล้ว แต่ว่าคันหน้าเนี่ยเขาขวางเราเอาไว้อยู่ทำให้เราก็ต้องแบบติดอยู่ที่เขาทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่เราผมทำได้ก็คือต้องเร่งออกมาเพื่อแซง แล้วจังหวะที่ผมแซงอยู่ที่เลนขวานั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โทษนะครับผมกดรีโมทนี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คือแทนที่รถจะเร็วขึ้นครับ มันมีเสียงระเบิดดังตุ้มจากข้างหน้าที่เครื่องยนต์ หลังจากนั้น ถ้าใครเคยขับรถพอจินตนาการออกไหมครับว่าพอเครื่องยนต์ดับเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกระบบของรถจะดับไปด้วย แน่นอนว่าไฟยังติดอยู่แต่เบรกดับไปแล้ว เกียร์ก็เริ่มไม่ทำงานแล้วแอร์นี่ไปแน่นอน สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ตกใจครับจุดนั้นผมตกใจก่อนอย่างเดียวเลยพยายามจะสตาร์ทรถใหม่พยายามจะปรับเกียร์อะไรแต่ก็ไม่เกิดผลอะไรที่จะช่วยให้มันดีขึ้นได้เลย ยังถือว่าโชคดีครับที่ผมสามารถเอารถของผมเนี่ย ค่อยๆกระดึบกระดึบเปิดไฟมาจากเลนขวาสุดเพื่อเข้ามาที่เลนซ้ายสุดได้ แล้วอย่างทุกท่านที่ขับรถเส้นมอเตอร์เวย์อยู่เรื่อยๆนะครับจะพอนึกออกว่าบนเส้นมอเตอร์เวย์เนี่ยรถขับกันเร็วมาก อันตรายมากด้วยการที่จะดึงรถจากขวาสุดมาซ้ายสุดได้เนี่ยขนาดขับปกติยังใช้เวลานานเลย ระยะทางวันนั้นเนี่ยผมว่าผมน่าจะขับไปประมาณเกือบ2 กิโลเลยมั้งครับจากจุดที่เครื่องผมเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยจนถึงจุดที่ผมเอารถเข้าข้างทางได้ เสร็จแล้วผมก็กลับมาถามตัวเองครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งที่ผมบ้านเป็นอู่อยู่แล้วทำไมผมรู้อะไรเกี่ยวกับรถตัวเองน้อยมากเลย ผมรู้เกี่ยวกับรถคนอื่นเยอะมากรู้เกี่ยวกับรถที่เข้ามาซ่อมแต่ว่ากับรถของตัวเองล่ะ ทำไมผมกลับไม่รู้ ยกตัวอย่างง่ายๆครับผมเชื่อว่าทุกท่านเคยเห็นไฟนี้เวลาที่เราแบบ สตาร์ทรถมันจะมีไฟทุกดวงขึ้นมาไฟดวงนี้จะเป็นหนึ่งดวงที่ขึ้นมาด้วย หรือบางท่านพิเศษกว่านั้นเคยขับรถไปอยู่แล้วมีไฟนี้ขึ้นมา ผมอยากทราบครับผม ในห้องนี้มีใครทราบไหมครับว่าไฟนี้คืออะไร ขอรบกวนยกมือหน่อยครับ มีนะครับผมมีอยู่หนึ่งท่านที่ผมเห็นนะครับสองท่านครับผมมีอีกไหมครับมีใครให้มากกว่า2ไหมครับผมครับผมประมาณ 2-3 ท่านนะครับนั่นแหละครับจากคนผมว่าหลายสิบคนเกือบร้อยในห้องนี้ มีเพียงไม่กี่ท่านที่รู้ว่าไฟนี้คืออะไร ไฟนี้คือไฟที่บอกว่า รถคุณกำลังมีปัญหาหนักแล้วครับ ชื่อของมันคือ malfunction indicator lamp หรือ check engine light แปลว่าไฟนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะคุณควรจะรีบเอารถไปเข้าศูนย์ ในยุคนั้นครับที่พวกผมเพิ่งกำลังจบกันมา ผมกับเพื่อนๆได้รถคันแรกกันมาเป็นรถเก่าจากที่บ้านบ้างเป็นรถใหม่เลยบ้าง พวกผมไม่มีความรู้เรื่องรถกันเลยพวกผมส่วนใหญ่นะครับก็ได้รับรถมามีหน้าที่ก็คือเติมน้ำมันขับรถกลับบ้าน ไปมหาลัยขับรถกลับบ้านไปหามหาลัยขับรถกลับบ้านไปหาเพื่อนขับรถกลับบ้านอย่างเดียวหน้าที่ตรวจรถอะไรก็จะเป็นของคุณพ่อไปหรือว่าเป็นของคนที่บ้านไป แต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดปัญหาอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเราทำไงครับ เราก็จะไม่รู้ นี่แหละครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว นี่มันกับแค่รถของตัวเราเองเลยนะทั้งที่ อย่างที่ผมบอกไปว่าเนี่ยเรารู้เรื่องเกี่ยวกับรถของคนอื่นเยอะ แต่ว่าแล้วของเราล่ะ ทำไมเราถึงไม่รู้ ผมก็เอาไอเดียเนี่ยครับ จังหวะพอดีกับที่เพื่อนผมจบกันมาแล้วอยากทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง เรารู้สึกว่า ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราควรจะแก้ไขมันให้ได้ เป็นปัญหาที่เราควรจะ เรียกว่าไงดีอะ ไม่ใช่แค่ปล่อยผ่านให้มันผ่านไปเป็นปัญหาเฉยๆแต่เราควรจะทำอะไรให้มันแบบดีกว่านี้ให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดปัญหาแล้วครับ เลยรวมทีมเพื่อนกันขึ้นมาครับผมก็จะเป็นเพื่อนกับผมมาจบวิศวะยานยนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการ programming อะไรผมก็จะไม่ได้มีพื้นขนาดนั้นเลยรวมกับเพื่อนที่เป็นฝั่งวิศวะคอมอีก 4-5 คนขึ้นมา แล้วด้วยไอเดียเนี่ยครับจังหวะแรกเนี่ยผมเอาด้วยไอเดียแค่ว่า ผมกับเพื่อนๆนะครับเอาไอเดียเนี้ยขึ้นไปเสนอกับโครงการโครงการหนึ่งเป็น Incubator Camp ของ เดี๋ยวผมขอดูสปอนเซอร์ก่อนโอเคครับไม่มีเป็นโครงการของค่ายมือถือค่ายหนึ่งซึ่งเป็นเขาสนับสนุนด้าน Accelerate มาตลอด สนับสนุนสตาร์ทอัพให้มีการเจริญเติบโตขึ้นตลอด ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วพวกผมเข้ากันตั้งแต่ปีที่ 2 จังหวะนั้นเนี่ยเราเข้าไปด้วยไอเดียเฉยๆเลย ด้วยไอเดียคิดว่าเฮ้ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับรถได้แล้ว เราอยากจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับรถนี่แหละว่า เราไม่ต้องการให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นอีก ครับผมโครงการนั้นชื่อ DTAC Accelerate ครับ เข้าโครงการนี้ไปเนี่ยก็เป็นบูตแคมป์มาเนาะเขาก็จะมาเอาพวกเราเนี่ยมารวมตัวกันจากหลายๆทีมหลายๆไอเดียแต่ละคนก็มีไอเดียของตัวเองไปพวกผมก็เป็นหนึ่งในทีมที่มีไอเดียเข้ามา แล้วจากความที่ว่าไอเดียตอนนั้นเนี่ยมันยังฟุ้งอยู่ ค่าย DTAC Accelerate เนี่ยก็เลยแบบทำให้ไอเดียผมแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้น เริ่มมีความชัดเจนในการในถึงสิ่งที่เราจะทำในอนาคตมากขึ้น แล้วหลังจากนั้นครับพอเรามีของที่จะทำแล้ว แล้วไงต่อล่ะ นั่นสิครับนี่คือคำถามว่าพอเรารู้แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรนี่คืออะไรต่อไปที่เราจะต้องการทำต่อคืออะไร เราต้องการขายครับ เราต้องการสร้างรายได้จากตรงนี้เราต้องการ แน่นอนครับเราต้องการให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นได้รู้จัก Product ของเรา พวกผมเลือกทาง crowdfunding ครับ ถามว่าทำไมต้องเข้า crowdfunding ยอมรับเลยครับว่าพวกผมจบใหม่กันมา ตอนนั้นคือจบอย่างผมเนี่ยจบมาเราเริ่มงานที่ตรงนี้เลย ผมยังไม่มีเงินเดือนเลยด้วยซ้ำ เพื่อนๆผมเริ่มจบไปก่อน คือผมมาจบช้ากว่าเพื่อนเพื่อนผมเขาไปทำงานกันและเริ่มมีเงินเก็บกันอยู่นิดนึงแต่ว่าก็ นะครับเงินเดือนเด็กจบใหม่นิดเดียวพอจะมาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันไม่พอครับ อย่างผมจบช้าไม่ใช่อะไรนะครับ คือผมไปอยู่อินเดียมา 4 เดือน จังหวะที่ขึ้นไปที่ crowdfunding เนี่ยครับสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยมีแค่อย่างเดียวเลย คือเราต้องมีไอเดีย เราต้องมีความน่าเชื่อถือพอที่เขาจะรู้สึกว่าไอเดียของเราเนี่ยมันเป็นอนาคตได้ ไอเดียของเราเนี่ยมันสามารถสร้างขึ้นได้จริง แล้วสามารถเป็นไปได้จริง สุดท้ายแล้ว ตอนจังหวะที่จะเข้า crowdfunding ครับผมเริ่มสรุปไอเดียกับเพื่อนออกมาเป็นประโยคที่ว่า ทุกคนรู้จัก Fitbit ใช่ไหมครับ ที่เป็นอุปกรณ์มอนิเตอร์ร่างกาย เราก็แบบจะเห็นคนใส่ดูว่าแบบเออตอนนี้heart rate เท่าไหร่ เราวันนี้เดินไปแล้วกี่ก้าว สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้ Drivebot เป็น Fitbit สำหรับรถครับ คือแทนที่เหมือนกับที่ Fitbit คอยดูแลสุขภาพเรา ที่พวกผมทำก็คือทำให้ Drivebot ดูแลสุขภาพรถของคุณ เราเป็นบริษัทไทยฮาร์ดแวร์ไทยบริษัทแรกที่ประสบความสำเร็จจาก Indiegogo ผมตั้งเป้าไว้ 35,000 เหรียญ ทีมผมสามารถทำให้มันสำเร็จได้ภายใน 6 วัน แล้วตลอดแคมเปญเนี่ยพวกผมระดมทุนมาได้ประมาณแสนกว่าเหรียญ ซึ่งก็มากพอที่ทำให้ผมสามารถสร้างลายผลิตได้จริง ที่จะออเดอร์โรงงานเขาว่าเฮ้ยผมต้องการแบบนี้นะทำแบบนี้มาให้ผมหน่อย เพราะว่ายอมรับเลยครับว่าพวกผมอะมีความรู้ในด้านการเป็น maker เนี่ยค่อนข้างน้อยยอมรับเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยคือเรามีpartner ที่ดีที่สามารถตอบโจทย์ให้เราได้ว่าเออนะถ้าเกิด you ต้องการแบบนี้ โอเค นี่แหละคือสิ่งที่เราจะ offer ให้ you เป็นโชคดีของผมครับที่จังหวะนั้นเนี่ยทำให้เราสามารถทำ Drivebot ออกมาขายได้ ทีนี้ถามว่า Drivebot เนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้คนอยากมาร่วมลงทุนกับเรา มีอะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยบริษัทนี้มันมีอนาคต คือผมอธิบาย crowdfunding เพิ่มเติมนิดนึงครับ คือ crowdfunding เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกเนาะเรามีแค่ไอเดียโยนไอเดียขึ้นไว้บนนั้น เสร็จแล้วมีใครมาสนใจอะไรเนี่ยก็จะให้เงินสนับสนุนมา ผมพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นการ pre-order ครับผม ผมก็แบ่งไปว่าเนี่ยโอเคนะ100คนแรกเนี่ยผมจะให้ในราคาที่ 60 เหรียญ ถังจากนั้นมาผมให้ 75 เหรียญขึ้นมาเรื่อยๆ จาก 75 2 ตัว 7 2 ตัว 140 5 ตัว 10 ตัว มีเป็นแบบมีแม้กระทั่งว่าเป็นช่องสำหรับให้แบบยินดีจ่ายเงินให้ผมเฉยๆก็มี แล้วที่ช่องสูงสุดของผมจะเป็น1,000 เหรียญก็คือจะเป็น Drivebot หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าผม offer เขาให้ว่าเป็นเดี๋ยวผมพาเที่ยวเมืองไทย พาเที่ยวกรุงเทพ เพราะเหมือนกับว่า Indiegogo เนี่ยครับมันเป็นเว็บที่อยู่ที่อเมริกา แต่ว่าลูกค้าที่เข้ามาที่เว็บที่นี่เนี่ยมันเป็นลูกค้าจากทั่วโลก นี่คือข้อดีของ Indiegogo ครับ แล้วก็นำไปสู่สิ่งต่อไปว่า อ๋อเดี๋ยวผมตรงนี้ก่อนครับ Drivebot ทำงานยังไง Drivebot เป็นตัวนี้ครับ เป็นตัว เขาเรียกว่าเป็น OBD2 Onboard Diagnostic รถยนต์ทุกคันตั้งแต่ปี 1996 จะมีพอร์ตหน้าตาแบบนี้อยู่บริเวณใต้พวงมาลัย ก็วันนี้ใครขับรถกลับมานะครับ ก่อนสตาร์ทรถลองก้มไปดูก็ได้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคันต้องมี เสร็จแล้วยังไงต่อ ผมก็จะเสียบตัวนี้เข้าไปที่รถ ถามว่าความแม่นยำมันอยู่ระดับไหน ความแม่นยำของช่องนี้เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันกับที่ช่างเขาใช้ในการที่เวลาเรารถมีปัญหาครับเข้าไปที่ศูนย์ เขาก็จะลากคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ๆของเขามา ราคาตัวนั้นเดี๋ยวนี้น่าจะยังอยู่หลักแสนอยู่ ผมแค่อยู่แค่หลักพัน นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ จะช่วยให้ รถยนต์ทั่วไปเนี่ยสามารถติดตัวนี้ได้เหมือนกัน แล้วพอสตาร์ทรถปุ๊บ เชื่อมต่อกับ Drivebot ผ่านทางบลูทูธ แล้วข้อมูลจากรถข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถก็จะถูกส่งมาที่มือถือ ข้อมูลอะไรบ้างครับ อย่างแรกคือ Easy Check Up Easy Check Up เนี่ยเป็นข้อมูลของปัญหารถ ถ้าเกิดใครพอทราบอยู่แล้วว่ารถเนี่ยมันทำงานยังไง คือรถเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วมันจะถูก report ออกมาด้วย error code error code เนี่ยก็จะเป็นรหัสแบบตัวหนังสือ 1 ตัวเลข 4 เป็นภาษาที่แบบช่างเท่านั้นถึงจะเข้าใจ สิ่งที่ Drivebot ทำก็คือไม่ใช่แค่เอาโค้ดมาบอกพร้อมชื่อเฉยๆ แต่ว่าเรามีการอธิบายว่าเออนะ ปัญหานี้คืออะไร มันรุนแรงแค่ไหน เรายังขับรถต่อไปได้ไหม หรือเราควรจะจอด เราเรียกช่างเลย ซึ่งทุกอย่างจะอธิบายด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายเป็นภาษาอังกฤษ แล้วตอนนี้กำลังจะมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยครับ อย่างที่ 2 ก็คือ Trip Log Trip Log ก็คือเป็นการเก็บข้อมูลว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง เอ้ยไปวิ่งระยะเท่าไหร่มาบ้าง วิ่งตอนกี่โมง ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่กี่กิโลลิตร ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่ในอนาคตผมมีแผนที่จะทำให้มันสามารถสร้างประโยชน์ได้มากกว่านี้ในอนาคตเป็น IoT ตัวที่ผมค่อนข้างคาดหวังกับมันเอาไว้อยู่เหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่รอก็คือว่าเรารอให้volume ของข้อมูลเรามากพอ เพื่อที่จะได้ เริ่ม mapping ความสัมพันธ์ของพฤติกรรมกับอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วคาดหวังว่าผลลัพธ์ในอนาคตน่าจะดี เพราะว่า ผมเนี่ยนอกจากที่ทำ Drivebot แล้วเนี่ยผมยังมีอีกหน้าที่หนึ่งคือผมเรียนโทอยู่ที่มหาลัยด้วย โปรเจกต์ที่ผมทำก็เกี่ยวกับด้านของพฤติกรรมการขับขี่ ซึ่งตรงนี้แหละมันก็เลยจะมาตอบโจทย์กันเพื่อให้ product ของผมก็สามารถพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆเหมือนกันครับ อย่างที่ 3 ก็คือเป็น Engine Snapshot ครับ ตัวนี้จะเป็นฟีเจอร์ที่ จะเป็นคนแบบผมอะที่จะเล่นก็คือเป็นฟีเจอร์ที่ดูปัญหาดูข้อมูลจาก เซ็นเซอร์บนรถรอบๆเครื่องยนต์ต่างๆ ว่าเครื่องยนต์ตอนนี้สถานะเป็นยังไง และเช่นกันครับตัวนี้ในอนาคตถ้าด้วยข้อมูลที่มากพอเนี่ยผมมั่นใจว่าเราสามารถทำอะไรเพื่อ predict ได้ว่าในอนาคตรถคันนั้นจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วก็อย่างที่ 4 ครับ reminder เคยไหมครับแบบ เวลาที่ จะมีคนของศูนย์บริการโทรมาเตือนว่าแบบ เออสวัสดีครับคุณลูกค้า รถถึงบริการถึงระยะกำหนดต้องตรวจเช็คแล้วนะครับ ผมเพิ่งเจอมาเมื่อเช้าเลย บอกว่าเนี่ยครับ6เดือนแล้ว ซึ่งปกติรถเนี่ยครับจะต้องตรวจหมื่นโลหมื่นกิโลเมตร หรือ 6 เดือน อันเนี้ยตอนเนี้ยทุกปัจจุบันเนี่ยศูนย์เขาใช้วิธีว่าต้องนับเป็นเดือนไป ซึ่งจริงๆเนี่ยระยะทางที่วิ่งเนี่ยแน่นอนครับมัน vary หลาย ๆ ครั้งเนี่ยระยะทางมักจะถึงก่อนด้วยซ้ำถ้าเกิดเป็นรถที่ใช้อยู่อย่างต่อเนื่อง Trip log จะเหมือนการตั้งนาฬิกาปลุกครับ เราจะตั้งนาฬิกาปลุกไอตัว reminder เหมือนการตั้งนาฬิกาปลุก คือเราจะตั้งไว้ว่า โอเคนะในอีกกี่กิโลเราต้องเข้าไปตรวจเช็ค หรือระยะเวลาเท่าไหร่ที่จะต้องเข้าไปตรวจเช็ค อะไรถึงก่อน ก็จะเตือนขึ้นมาเหมือนนาฬิกาปลุก snooze ได้ด้วยก็คือแบบกดว่าแบบโอเค รู้แล้วเดี๋ยวค่อยทำตัวนี้ครับเป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะใช้มันบ่อยเพราะว่ารถผมก็เพิ่งอย่างที่บอกเนาะว่าเพิ่งถึงระยะตรวจเช็คไป ก็นี่แหละครับ แทนที่เราจะต้องรอศูนย์ เราก็ตั้งไปเองเลยทำไมต้องเป็น Indiegogo ครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินกับชื่อของ Kickstarter หรืออย่างที่ดรพูดเมื่อกี้ว่าแบบของไทยก็กำลังจะมี ยุคผมมันยังไม่มี ในยุคที่ผมเอาขึ้นนะครับ ประมาณปี 2014 ตอนนั้นยังไม่มี crowdfunding ของไทย เข้า Indiegogo แต่ไม่เข้า Kickstarter เพราะว่า Indiegogo เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถมีลูกค้าจากทั่วโลกเข้ามาได้ ใน 2 ปีก่อนนะครับ2-3 ปีก่อนเนี่ย Kickstarter เนี่ยคนจะเข้ามาได้ต้องเป็นจากเว็บจากลูกค้าที่มี Account อยู่ในอเมริกาเท่านั้น แต่ Kickstarter เนี่ยแต่ว่า Indiegogo เนี่ยทำให้ผมมีลูกค้าไม่ใช่แค่อเมริกา แต่ว่ามีอเมริกาใต้ มียุโรป มีเอเชีย แม้กระทั่งเซาท์แอฟริกากับนิวซีแลนด์ก็มีเข้ามา ความกว้างของตลาดมันมากครับ และความกว้างนี้เองก็เป็นดาบสองคม เพราะว่าแม้ว่าเราจะใช้ภาษาอังกฤษกันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าคนทั่วโลกภาษาก็ระดับต่างกันไปนะครับ ผมเจออยู่เหมือนกันว่ามีลูกค้าที่แบบเขาพิมพ์มาแล้วผมไม่เข้าใจเลยผมต้องถามไปกับทุกครั้งที่ตอบเมลก็มีเหมือนกัน แต่ก็อีกนั่นแหละครับ ผมว่ามันเป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่าที่จะลอง มันเป็นความเสี่ยงที่ผมมองว่าสำหรับตัวพวกผมที่ยังไม่มีเงินทุน ยังไม่มีการสนับสนุนจากที่ไหนมากขนาดนั้น แต่ต้องการทำอะไรใหญ่ ๆ เนี่ย มันคือสิ่งที่จะตอบโจทย์พวกผมได้ว่า โอเคนะ ถ้า you มีไอเดีย ถ้าไอเดียนี้มันขายได้ ตรงนี้แหละที่จะ support ไอเดียของเรา ข้อดีของมันนะครับ นอกจากการขึ้น crowdfunding จะมีข้อดีว่าเราไม่ต้องมีเงินทุนเยอะ มันเป็นการพิสูจน์ด้วยครับว่าสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเนี่ย มีคนต้องการมันจริง ๆ แน่นอนครับมันมีคนทั่วไปหลาย ถ้าเกิดไปดูตามเว็บ crowdfunding ทั้งหลายนะครับ จะมีโปรเจกต์ที่ขึ้นไปเนี่ยเยอะมากเลยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น แต่เปอร์เซ็นต์ของโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีน้อย เพราะอะไรครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่คนทำอยากทำแต่คนอยากใช้อาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น ราคาอาจจะไม่ได้ ฟีเจอร์อาจจะไม่ได้มากพอ หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันทำให้เขารู้สึกว่าแบบเออมันก็ดีนะ แต่ คำว่าแต่เนี่ยนะครับที่เป็นปัญหา ตัว crowdfunding นี่แหละที่จะทำให้เรารู้ว่าไอสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันมีความต้องการมากน้อยแค่ไหน มันมีความเป็นไปได้ของตลาดในอนาคตมากน้อยแค่ไหน อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าสำหรับพวกผมเนี่ยสำหรับคนทำอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยครับ การที่ประสบความสำเร็จในหนึ่งอย่าง มันย่อมดีเสมอ แต่ว่าถ้าเกิดการสร้างอะไรที่มันสามารถประสบความสำเร็จต่อไปได้เรื่อยๆ ย่อมดีกว่าแน่นอน crowdfunding เนี่ยเป็นจุดเริ่มที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้อง หรือถ้าเกิดมันไม่ถูกต้องเราก็จะได้รู้ว่าโอเคมันไม่ถูกต้องเราต้องเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน การเปลี่ยนสิ่งที่ทำสำหรับสตาร์ทอัพสำหรับ maker ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายอยู่แล้ว ขณะเดียวกันครับ ความเสี่ยงของ crowdfunding ก็มีอยู่เหมือนกัน ล่าสุดเลยครับ มันมีข่าวน่าจะสัก2-3วันที่ผ่านมานี่เอง ทุกคนใช้ไม้เซลฟี่กันใช่ไหมครับ ล่าสุดเนี่ยมันมีเจ้าหนึ่งที่เขาไปขึ้นทำเป็นแบบเคสมือถือเคส iPhone แล้วแบบยืดเป็นไม้เซลฟี่ได้ ตามข่าวเขาบอกว่าโรงงานที่บริษัทเนี้ยครับไปผลิตจ้างเอาไว้เนี่ยกลายเป็นว่าผลิตออกมาก่อน ตัดราคาลงมา 3 เท่า บริษัทต้นไอเดียก็แย่สิครับถ้าอย่างนั้น นั่นแหละครับ มันเคยมีความเสี่ยงของมันว่า พอ มันเราเริ่มทำอะไรอะครับ มันไม่ใช่แค่เร็ว เราต้องโชคดีด้วยว่า เราต้องเจอคู่ค้าที่มั่นใจว่าเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้กับเรา รวมไปถึงว่า ความน่ากลัวของ crowdfunding ก็คือว่ามันมีโอกาสที่เราจะขายเกินตัว ปี 2 ปีก่อนมันจะมี ทุกคนเคยเห็นไหมครับ มันจะเป็นหูฟังเป็น headphone แล้วก็เป็นหูแมวขึ้นมา ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งใน case study ของ crowdfunding ที่ช่วงนั้นเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาเยอะเหมือนกัน สุดท้ายเนี่ยเจ้าเนี้ยเขาระดมทุนไปได้ประมาณล้านกว่าเหรียญ เกินด้วยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะตีเป็นเงินไทยประมาณ 40 กว่าล้าน สิ่งที่เกิดขึ้นกับบริษัทนั้นเนี่ยก็คือว่ามันมีเหมือนกับมี co-founder ของเขาคนหนึ่งอะครับ เอาเงินออกไปก้อนหนึ่งแล้วก็ไปเลย นี่คือความเสี่ยงของมัน แต่ครับแต่นี่คือส่วนน้อยเป็นแค่ประมาณ 2-3 เคสที่ผมเจอ ในระบบภาพรวมของ crowdfunding เนี่ยครับคนที่เข้ามาตรงนี้เป็นคนที่ค่อนข้างพร้อมที่จะเชื่อมั่นกับบริษัทเราอยู่แล้วว่าโอเคนะ เราจะทำสำเร็จ โอเคนะว่ามันมีความเสี่ยงที่อาจจะช้าไปบ้าง ผมยอมรับเลยครับว่า Drivebot เนี่ย ปีนั้นเนี่ยเรา promise ว่าเราจะส่งมอบของกันได้ประมาณเดือน 3 เดือน 3 ถึงเดือน 4 สุดท้ายเนี่ยครับกว่าที่เราจะทำของออกมาเสร็จผลิตของเสร็จทำแอปเสร็จ ผมใช้ไปถึงประมาณเดือน 7 เดือน 8 กว่าจะของส่งถึงทุกคนเนี่ยผมใช้ถึงแบบเดือนตุลาของปีที่แล้วเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับ เราต้องคอยหมั่นอัปเดตให้ลูกค้าของเราทราบว่าเออนะตอนนี้เราถึงไหนแล้วเราไม่ได้หายนะ เรายังอยู่ เราแค่แบบเจอปัญหาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ว่าเราแก้แล้วนะ การอัปเดตตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราต้องการทำ crowdfunding ให้ประสบความสำเร็จนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่า เราโยนไอเดียขึ้นไป เราได้เงินมา เราไปผลิตแล้วจบ ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ากลุ่มนี้ยังจำเป็นอยู่เสมอครับ ทุกวันนี้ผมยังได้เมลจากลูกค้ากับกลุ่มนี้กลับมาเรื่อยๆว่าเออนะเขายังใช้อยู่นะแล้วมันดีมากเลย จะซื้อเพิ่มได้ที่ไหน เพราะตอนนี้ก็ต้องเรียนให้ตรงๆว่าของผมหมดอยู่ ซึ่งกำลังผลิตรอบใหม่นะครับโฆษณานิดนึงว่าปลายปีนี้กำลังจะเตรียมมาโฆษณาในเมืองไทยเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นโฆษณาก็กดมาสั่งซื้อกันได้นะครับ จบช่วงโฆษณาครับ ก็ทีนี้หลังจาก Indiegogo เป็นยังไงชีวิตหลัง Indiegogo ครับ แน่นอนว่าพอเราได้ยอดเข้ามาแล้วเนี่ย ได้ตังค์เข้ามาแล้ว จุดเนี้ยคือจุดที่ยาก จุดที่ว่าเราวาง milestone เอาไว้แล้วว่าเราจะทำอันนี้ อันนี้ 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 ฟีเจอร์ที่ตอนนั้นเราบอกเขาว่าเราจะทำมี 3 4 5 อย่าง ถึงเวลาจริงเนี่ยครับ ถ้าเราศึกษาไม่ดีพอเนี่ย หลาย ๆ อย่างที่เราเคย offer ไปเนี่ย เราอาจจะทำไม่ได้ Drivebot เคยมีประสบการณ์จากการที่เคย offer ว่าเราจะบอกเขาเลยนะว่าเนี่ยขับรถแบบนี้ไม่ดีต้องขับยังไงถึงจะประหยัดน้ำมันขึ้น จังหวะนั้นพวกผมเชื่อว่าเราจะทำได้ครับแต่ถึงจุดหนึ่งกลายเป็นว่าเราพบว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันไม่มากพอ หรือแม้กระทั่งว่าเราเคย offer ลูกค้าเอาไว้ว่า เออนะ ถ้าเกิดคุณจะไปเส้นทางนี้เราจะ suggest เส้นทางให้เลยว่าไปเส้นทางนี้สิ น่าจะประหยัดน้ำมันกว่า หรือน่าจะใช้เวลาเร็วกว่า ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบครับ Google Map ใช้ได้ดีกว่าเยอะ จุดนี้นะครับก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันต้องผ่านการศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วน รู้ว่าเราทำอะไรได้ รู้ว่าตลาดจริงๆต้องการอะไรแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะได้คำตอบออกมาที่ดีที่สุดที่เหมาะกับตัวเรา แล้วก็เหมาะกับทั้งผู้บริโภคด้วยว่าโอเคนะ จุดนี้เขารับได้ แล้วก็จุดนี้ที่เขาพร้อมที่จะเดินต่อไปกับเราอยู่ ทีมของผมประกอบด้วย 3 คนครับตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่า ผมอาจจะใช้คำว่าทีมตลอด เพราะว่าการทำอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมมองว่าทีมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวคนเองได้ด้วยตัวคนเดียวได้ขนาดนั้น แน่นอนครับว่าเราอาจจะทำได้แต่กับทีมที่พร้อมกว่า ผมเชื่อว่าเราสามารถทำได้ดีกว่า เพื่อน3คนของผมคือคนด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายของทุกท่านนนลี่นนลี่เป็นโปรแกรมเมอร์ครับ เป็นมือ geek ด้านโปรแกรมเมอร์เลยเขียนทั้ง iOS ทั้ง Android เอาสิ่งที่คนกลางครับ คามินคือเป็นดีไซน์ เป็นดีไซเนอร์ของแอป Drivebot ทั้งหมด เป็นมือคีย์บอร์ดด้วย ตอนนี้ไปเรียนโทอยู่ที่ MIT ด้วย เรียนโทด้านดีไซน์เลยนะครับ เป็นการทำและส่วนผมเนี่ยเป็นคนที่จบมาทางด้าน automotive แล้วตอนนี้ก็เรียนด้าน automotive อยู่ คือผมเนี่ยเป็นคนบอกว่าเออนะ ตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้น่าเอามาโชว์ คามินเป็นคนที่บอกว่าโอเคนะ ถ้าตัวนี้น่าจะเอามาโชว์เนี่ย โชว์แบบนี้แล้วกัน แบบนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้แบบลูกค้าเข้าใจได้ง่ายที่สุด นนลี่จะเป็นคนเอา requirement จากทั้งผมทั้งคามินออกมาทำให้มันเกิดขึ้นจริง ทุกอย่างเนี่ยครับสามขาเนี้ยผมมองว่าเป็น 3 ขาที่สำคัญที่สุดสำหรับการ ที่จะสร้าง product อะไรสักอย่างขึ้นมา จริงๆผมยังไม่ได้เขียนเพิ่มว่าจริงๆผมนอกจากมาทำเรื่องรถแล้วเนี่ยครับตอนนี้คือผมเป็นคนแบบ ใช้คำว่าเป็นคนเอาความฝันของตัวเองมาอธิบายให้คนอื่นได้ฟัง มันเป็นคนที่เอาความฝันของตัวเองมาบอกทุกคนว่า นี่แหละคือสิ่งที่พวกผมต้องการจะทำ ด้วยการสนับสนุนของทุกท่านด้วยการสนับสนุนของหลาย ๆ ที่ทำให้พวกผมสามารถมีวันนี้ได้ และ จะสามารถทำให้พวกผมมีอนาคตที่ดีต่อไปได้ ขาเนี้ยครับเป็นทั้ง 3 ขาเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำสตาร์ทอัพในมุมมองของพวกผมนะครับ ทีนี้กลับมาที่คำถามที่ผมฝากไว้เมื่อช่วงต้นว่าสิ่งที่จำเป็นที่มองว่าจำเป็นที่สุดอีกอย่างหนึ่ง